แต่เมื่อมันจะไปแสนไกลแต่ถ้าเริ่มเพียงแค่นับดูใหม่ เสียงตัวเลขปลุกใจให้ลุกขึ้น นับ five four three two one หัวใจเต้นแรงกว่าเดิมทุกครั้ง นับ five four three two one ความกลัวหายไปเมื่อเริ่มขยับ 3 2 1 เริ่มอย่ามัวรอช้า ปล่อยพลังออกมา ให้โลกรู้ว่าเราไหว แค่ก้าวเดียวก็เปลี่ยนโลกในใจนับถอยหลังไว้ เพื่อเริ่มใหม่วันนี้ วันนี้ตั้งเวลาไว้ 30 วัน วางแผนฝันให้ชัดเจน ทุกเช้าตื่นมาเริ่มนับอีกที เพื่อบอกตัวเองว่าฉันพร้อมเต็มที่ มองสั่นให้ใจลุกขึ้นทันใด ถึงเวลาลงมือไม่รอใคร นับ five four three two one หัวใจเต้นแรงกว่าเดิมทุกครั้ง นับ five four three two one ความกลัวหายไปเมื่อเริ่มขยับ 3 2 1 เริ่มอย่ามัวรอช้า ปล่อยพลังออกมา ให้โลกรู้ว่าเราไหว แค่ก้าวเดียวก็เปลี่ยนโลกในใจนับถอยหลังไว้ เพื่อเริ่มใหม่วันนี้ วันนี้ อย่าปล่อยให้เวลานานจนหมดไฟ อย่าให้นาฬิกาเป็นศัตรูในใจ แบ่งเป้าหมายเล็กๆแล้วทำต่อไป ให้ทุกการนับมีความหมายสมสู่อันเริ่มจุดไฟให้ฝันเปลี่ยนความหวั่นไหวให้กลายเป็นพลังใจ ทุกการนับคือก้าวสู่อนาคตใหม่ แค่เริ่มวันนี้ โลกก็เริ่มเปลี่ยนไป